โอเคนะครับ ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมได้ไปเจอตัวหนึ่งมาครับ ตัวนี้นะฮะ มันคือมาม่าเผ็ดของ NISSIN ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Ghost Pepper นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าตัวต้นฉบับนะฮะผมเคยกินมาแล้วของประเทศอะไรนะจำไม่ได้ โอเคช่างแม่งนะฮะ วันนี้เราจะมากินของ NISSIN กันนะฮะ ว่ามันจะเผ็ดเท่าต้นฉบับไหม ผมไม่ได้กิน แบบของเผ็ดมาเยอะแล้วนะ ไอ้พวกเผ็ดมากๆนะฮะ ดังนั้นผมก็เลยเตรียมไอ้นี่ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนเช้าผมก็หาของรองท้องไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะกระเพาะกูดีอยู่แล้วนะ โอเคนะครับ ก็ไปลองกันเลยนะฮะ ไปต้มแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาแกะกัน นี่นะฮะ ของ NISSIN นะฮะ จะเป็นกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อน เขาบอกว่าให้กินแบบ แบบแห้งนะฮะ รส extreme ไก่โคตรพ่อโคตรแม่เผ็ด อ่ะ กูไม่เชื่อหรอกนะครับ โอเค รอหม้อร้อนแล้วก็ใส่มาม่ากันฮะ โอเคนะครับ น้ำเริ่มขยับแล้วดังนั้น โบะ นะครับ ที่จริงผมจะกินไอ้นี่ด้วยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราขอมารีวิวอีกอันหนึ่งกันก่อนนะฮะ ตัวนี้โอเคนะฮะ เป็นโอเค รส ไก่เกาหลี ก็คือรส อร่อย <laughs> ไม่รู้เรียกอะไรดีนะฮะ เดี๋ยวผมขอต้มมาม่าก่อนนะฮะ ให้เส้นมันแบบไปเปื่อยให้ดูดีนะ เดี๋ยวผมจะหาที่คีบแป๊บ โอเค ทิ้งไปเลยนะฮะไอ้นี่ เอ่อ fuck what the กูมีแค่นี้จริงเลยนะ แล้วงอชิบหายเลย ผลงานน้องนะฮะ น้องยังไม่มาอยู่กรุงเทพนะฮะ สุดยอด ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาต้มมาม่าให้เสร็จก่อนนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห น้ำไม่ไหวแล้วฮะ เดี๋ยวขอปิดก่อน ร้อนมาก โอเค เส้นใช้ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวขอออกก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ นี่คือมาม่านะฮะ สองสิบบาทนิชิน โอเค ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผง นะฮะ โอเค แดงแบบนี้นะฮะ มา เดี๋ยวเราใส่กันเลยนะฮะ ถ้ามันเป็นเส้นดำนี่แบบ copyright ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> เผ็ดชิบหายแบบนิชิน อ๋อ แม่งเอ้ย ดีนะไม่ใช่กลิ่นแบบเดียวกันกับไอ้ Ghost Pepper เวนั่นนะ บอกเลยว่าอันนั้นแสบแสบจมูกนะฮะอันนั้นนะ โอเคอันนี้ดูน่ากินนะฮะ ไม่น่าเกลียดนะจ๊ะอันนี้ อ่าเดี๋ยวคลุกเคล้าก่อน เฮียเวีย เนี่ยครับ เส้นค่อนข้างแดงนะนี้ ซอสจะได้กลิ่นของไอ้มาม่าคล้ายๆกับ Ghost Pepper นะฮะ ลองมาดู ดีครับ รสชาติเหมือนเป๊ะเลย แต่ว่ามันจะ อร่อยกว่านะฮะ ไอตัว Ghost Pepper เนี่ยมันจะเน้นไปทางเผ็ด อันนี้มันจะเน้นแบบ รสชาติอื่นด้วยนะฮะ มันจะอร่อยมาก อร่อย อร่อยจัด มุมกันนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้แม่งตันลงเสียงดังนะฮะ เราก็แบบ เอ้ย อันนี้เผ็ดอยู่นะ เอาจริงคือรสชาติมันคล้ายกับ Ghost Pepper ตัวต้นฉบับของที่เขาทำเลยนะฮะ ของประเทศอะไรนะ จำไม่ได้นะฮะ ช่างแม่งนะฮะ คนตัดต่อตัดให้กูด้วยนะฮะ นะครับ ก็ถือว่าอร่อยเลยครับ คือถ้าถามว่าถ้าเอานั้นนะ มา วี เอส กับไอเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากันนะฮะ NISSIN อร่อยกว่านะฮะ แม่งอร่อยมากไอ้ NISSIN เนี่ยนะฮะ ส่วนตัวนั้นจะเน้นไปทางเผ็ดมากกว่านะอันนั้นนะ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ โอเค กระดกนมกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ